สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมจะพาต่อโครงการรถไฟทางคู่สายใต้ ช่วงนครปฐมชุมพร เรามากันที่สัญญาที่ 5 นะครับ ก็เป็นช่วงบางสะพานน้อยไปถึงชุมพร ระยะทาง 79 กิโลเมตร คลิปชุดรถไฟทางคู่นะครับ คลิปนี้ก็เป็นชุดที่ 6 ก็มีระยะทางที่ เรียกได้ว่ายาวมากๆเลยนะครับ ประมาณ 420 กิโลเมตร จากจังหวัดนครปฐมไปถึงจังหวัดชุมพร ตอนนี้ผมก็พาท่านผู้ชมนะครับ ออกมาจากบางสะพานน้อยเพื่อจะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดชุมพร ก็เป็นการก่อสร้างทางรถไฟนะครับ เพิ่มขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งช่องทางนะ ก็มีความกว้าง 1 เมตร ตอนนี้ผมมาถึงสถานีบ้านทรายทอง ชื่อเพราะมากๆเลยนะครับ เหมือนภาพยนตร์ที่เคยฉายในอดีตนะครับ บ้านทรายทอง ก็กำลังมีการสร้างอาคารอยู่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะ โครงการรถไฟทางคู่สายใต้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นระยะที่1นะ นครปฐมชุมพรนะครับ ก็ยังมีไปต่ออีกนะ ก็จะไปถึงนู่นเลยนะครับ ทางใต้ไปสุราษฎร์ไปถึงประดังเบซา โครงการรถไฟทางคู่สายใต้ช่วงนครปฐมชุมพร ระยะทาง 420 กิโลเมตร ในสัญญาที่ 5 ที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับก็มีระยะทาง 79 กิโลเมตร งบประมาณการก่อสร้างก็อยู่ที่ 5,992 ล้านบาท ตอนนี้ความก้าวหน้าในการก่อสร้างนะครับสำหรับงานโยธานะอยู่ที่ 94.555% ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการทดสอบนะครับ ทางที่สร้างเสร็จแล้วนะครับก็จะ สับไปสับมา การสับเปลี่ยนรางนะครับก็เป็นไปอย่างดีเลยนะ รถไฟนะครับสามารถเปลี่ยนสับรางไปมา ก็ไม่เกิดปัญหาอะไร ตอนนี้ผมมาถึงสถานีเขาชัยราช มีการสร้างสะพานลอยข้ามด้วย แล้วก็มีการสร้างสะพานรถยนต์นะครับเป็นสะพานตัวยู สามารถที่จะกลับรถนะครับจากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งได้ สำหรับโครงการก่อสร้างทางรถไฟสายใต้ระยะที่ 1 นครปฐมชุมพรนะครับในสัญญาที่ 5 นี้ จากบางสะพานน้อยไปถึงชุมพรนะครับระยะทาง 79 กิโลเมตร เขาก็จะมีการสร้างทางขึ้นมาใหม่เลยนะครับคู่กับทางเดิม ตรงนี้เป็นทางระดับพื้นดินทั้งหมดเลย งานก่อสร้างที่ผู้รับเหมา ได้ทำการก่อสร้างนะครับเรียกว่า มีทุกอย่างเลยนะนอกจากการก่อสร้างทางรถไฟ ไม่ว่าจะเป็นตัวอาคารนะครับที่กลับรถ สะพานรถไฟ จนไปถึงที่กั้นทางด้านข้างนะครับ ตอนนี้เขามีการกั้นแล้วนะกั้นเขตทางรถไฟ เพราะว่าในอนาคตนะครับก็จะมีรถไฟอีกหลายประเภทมาวิ่งนะอย่างเช่นรถไฟความเร็วสูงนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงสถานีมาบอมฤต
ติดไฟแล้วติดตั้งระบบไฟ
ก็จะมองเห็นนะครับเขาทำที่สำหรับรถเข็นนะรถวีลแชร์นะครับ ก็สามารถจะขึ้นไปได้เพราะว่าตัว
สถานียังไม่เสร็จ
ชานชาลาที่ทำใหม่เนี่ย ทุกชานชาลาเลยจะเป็นแบบยกสูงขึ้นมา
ใช้สถานีเก่าอยู่
ผู้ที่ใช้รถเข็นวีลแชร์นะครับหรือผู้พิการเนี่ย ก็จะต้องมีทางขึ้นให้ คลิปโครงการรถไฟทางคู่นะครับ จากนครปฐมถึงชุมพรนะ ชุดนี้ผมก็ทำจนถึงชุมพรเลยนะครับที่ผ่านมาก็ไม่ได้มาถึงชุมพรเนี่ยประมาณ2ปีแล้วกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับ ผมไม่ได้ทำมา2ปีแล้วถึงชุมพรเนี่ยเพราะว่าเนื่องจาก งานก่อสร้างนะครับทำให้รถไฟล่าช้ามากเลย ไม่สามารถจะถ่ายทำไปถึงชุมพรเนื่องจากว่ามืดก่อน แต่มาตอนนี้นะครับ รถไฟสามารถทำความเร็วได้แล้วนะ ก็เลย คิดว่าลองลงมาทำให้สุดเลยนะครับ คลิปของผมก็เลยจะจบที่จังหวัดชุมพรนะอาจจะมืดหน่อยนะยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ท้ายๆของคลิปนี้นะครับอาจจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่แต่ก็จะพยายามปรับปรุงให้พอมองเห็น ตอนนี้ก็มาถึงบ้านทรัพย์สมบูรณ์ ผู้รับเหมานะครับก็มีการสร้างอาคาร แต่เท่าที่ดูนะครับหลายๆอาคารก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะเกือบ 100% ทั้งหมดแล้ว สำหรับไทม์ไลน์การเปิดใช้นะครับ ก็เลื่อนไปเรื่อยเหมือนกันนะครับตอนแรกก็จะเป็นปลายปี 2564 ก็ขยับไทม์ไลน์การเปิดไปเรื่อย จนมาเป็น 64 มาเป็น 65 นะครับตอนนี้ล่าสุดเลยนะครับล่าสุดเลย จากมาเป็น 66 แล้วก็เลื่อนมาเป็น ปี 2567 เลยนะครับอันนี้คือล่าสุดแล้ว ขยับขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าไม่เสร็จนะตอนนี้ทางรถไฟน่าจะเสร็จนะครับทั้งหมดเนี่ย ประมาณใกล้ๆนี้แล้ว ในส่วนงานโยธานะครับแต่ว่าก็ยังมีการติดตั้งระบบอีกนะ ระบบอาณัติสัญญาณนะครับ ก็เลยต้องขยับไทม์ไลน์ไปนะครับ เป็นปี 2567
แดดมันลงไปนานแล้วไง
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในขบวนรถไฟ ตอนแรกผู้โดยสารเยอะมากเลยนะครับจากตอนที่ผมมาเลยนะครับ นั่งมาเรื่อยๆเลยนะก่อนจะมาถึงประจวบเนี่ยผู้โดยสารเรียกว่าเต็มเลยนะครับเต็มที่นั่งเลย พอผ่านบางสะพานน้อยมาก็อย่างที่เห็นนะครับ ผู้โดยสารก็เหลือน้อยมากๆ ขบวนนี้ก็เป็นขบวน255นะครับออกมาจากสถานีธนบุรีแล้วก็จะไปสิ้นสุดที่ หลังสวน ตอนนี้ผมมาถึงสถานีคลองวังช้าง นี่นะครับสถานีเขาจะเล็กๆนะ อันนี้เป็นสถานีสร้างใหม่นะครับ สถานีเดิมๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นแบบชั้นเดียวทั้งหมดแหละ แต่ว่าสถานีที่สร้างใหม่ก็จะเป็นสถานีแบบ2ชั้น แต่ว่ายังคงเอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับสไตล์เขาจะเป็นคล้ายๆสีไข่ไก่แล้วก็มี ขอบๆจะเป็นสีแดงๆก็ยังคงเอกลักษณ์ตรงนี้ไว้ สำหรับสะพานกลับรถรูปตัวยูนะครับ อย่างด้านหน้าที่เห็นนะ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ย ก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ มีการติดตั้งระบบไฟส่องสว่าง แล้วก็แผงกั้นด้านข้าง ส่วนใหญ่ก็เสร็จแล้วก็มีบางจุดเหมือนกันนะครับ ที่ใกล้จะเสร็จ ตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มมืดพระอาทิตย์เริ่มตกแล้วนะครับ ผมเดินทางออกมานะครับกับขบวน 255 จากฝั่งกรุงเทพฝั่งธนบุรี สถานีธนบุรีก็ 8:25 น.กำหนดการถึงชุมพรนะครับ ก็ประมาณ 18 นาฬิกานะครับ 50 นาทีก็ตีไป 1 ทุ่ม ตรงนี้ก็เป็น สะพานลอยนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมขอแจ้งความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ บางท่านอาจจะไม่ได้ดูคลิปต่อเนื่องมานะครับ อาจจะเพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็จะแจ้งความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้นะครับ ช่วงนครปฐมชุมพร ระยะทาง 420 กิโลเมตร ทั้ง 5 สัญญาเลยนะครับ ก็โดยมีความคืบหน้านะครับ ผลงานในเดือนมีนาคม 2566 นะครับทำได้ดังนี้นะครับ ในสัญญาที่ 1 ช่วงนครปฐมไปถึงหนองปลาไหลระยะทาง 93 กิโลเมตร ตรงนี้มีความก้าวหน้า 97.167% ในสัญญาที่ 2 ช่วงหนองปลาไหลไปถึงหัวหิน ระยะทาง 76 กิโลเมตร ตรงนี้ทำได้นะครับ 94.645% และในสัญญาที่ 3 ช่วงหัวหินไปถึงประจวบคีรีขันธ์ระยะทาง 84 กิโลเมตร ตรงนี้งานก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ งานโยธา 100% สำหรับในสัญญาที่ 4 ประจวบคีรีขันธ์ถึงบางสะพานน้อยระยะทาง 88 กิโลเมตร มีความก้าวหน้า 91.547% และในสัญญาที่ 5 ช่วงบางสะพานน้อยไปถึงชุมพรระยะทาง 79 กิโลเมตร ก็ทำได้ 94.55% ก็ทุกสัญญานะครับ ก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์ในงานโยธาทั้งหมดแล้ว และในอนาคตนะครับ ก็จะมีการต่อเพิ่ม จากเฟสที่ 1 นะครับ นครปฐมชุมพร ก็จะต่อจากนครปฐมชุมพรนะครับ ไปถึงสุราษฎร์ธานี แล้วก็ทำช่วงสงขลาไปถึงปะดังเบซาเลย ตอนนี้ผมมาถึงสถานีบ้านคอกม้า ฝั่งที่ผมอยู่ตรงนี้เป็น ฝั่งที่เป็นแบบเดิมๆอยู่นะครับ เป็นชานชาลาแบบต่ำนะ แต่อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีการก่อสร้าง อาคารนะครับ ที่จะเป็นอาคารที่เป็นอาคารใหม่ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มตกอย่างมากเลย ยังไงแล้วผมจะถ่ายให้สุดเลยนะครับ ยังไงพอมองเห็นกันนะ อยากให้เห็นนะครับ การก่อสร้างรถไฟทางคู่เนี่ยเขามีการก่อสร้างทางรถไฟแล้วก็ตอนนี้ลงหินไว้แล้ว จนไปถึงสถานีชุมพรเลยสำหรับคลิปนี้หลายท่านนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เห็นนะ ในเส้นทางที่ ไปจนถึงสถานีชุมพรนะครับ เนื่องจากว่า ระยะทาง ไกลมากๆเลยนะครับ แล้วก็รถไฟ ผ่านมาก็จะเป็นช่วงค่ำ ตอนนี้มาถึงสถานีสะพี ผมก็เห็นเครื่องจักรนะครับ เป็นบางช่วงนะ ก็มีการทำงานอยู่ อันนี้ก็เป็นอาคารนะครับ อันนี้แบบชั้นเดียว ในช่วงนี้งานก็ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จแบบสมบูรณ์ 100% นะ การติดตั้งระบบอนัสัญญาณต่างๆนะครับ แต่ว่าขบวนรถไฟเนี่ยเขาก็จะวิ่งทดสอบอยู่นะครับ คือบางครั้งก็วิ่งสลับไปสลับมา ในส่วนของรางเก่านะครับ ก็ต้องปรับปรุงด้วยนะ ผู้รับเหมานอกจากสร้างรางใหม่แล้วรางเดิมเนี่ยที่รถไฟวิ่งอยู่เนี่ยก็ต้องปรับปรุงนะครับ ก็เหมือนว่าทำทั้งสองเส้นทางเลยนะ ก็เหมือนว่าทำทั้งสองทางเลยทั้งทางที่ก่อสร้างใหม่แล้วก็ทางเก่านะครับ ก็มีการปรับปรุงนะครับในส่วนทางเดิมที่ใช้อยู่นะครับตรงไหนเสียหายนะมีการนำหินมาลงใหม่ปรับปรุงคันทาง แล้วก็ปรับปรุงพวกสะพานรถไฟต่างๆนะครับ ควบคู่กันไปกับทางที่สร้างใหม่ เรียกว่าทำทุกอย่างเลยนะครับที่รถไฟวิ่งผ่านแล้วก็พวกอุปสรรคต่างๆในการเดินรถเนี่ยก็ทำการแก้ไข บางครั้งก็มีการเปลี่ยนเส้นทางเหมือนกันนะครับบางช่วง เส้นทางที่มันดูอ้อมนะครับก็เปลี่ยนให้มันตรงและเร็วขึ้น ก็เรียกว่ามีงานหลายอย่างนะ แล้วก็อุปสรรคในการเข้าพื้นที่ จากผู้บุกรุกนะครับก็ทำให้การก่อสร้างเนี่ย ไม่เสร็จไปตามเป้าหมาย
ใช่แล้วนี่ก็ไปชุมพรเลย
ตอนนี้มาถึงหนองเนียน
น้องแน่นอน รางรถไฟ มีรางรถไฟเก่า
ช่วงนี้พระอาทิตย์ก็ตกดินไปแล้วนะครับ ฟ้าจะเริ่มมืดอย่างเร็วเลยตอนนี้ แต่คิดว่าน่าจะพอถ่ายทำได้นะครับยังไงผม จะเปิดกล้องไปเรื่อยๆ
สะพานอันนี้ใหม่ดอกอันนู้นเก่า จำได้ป่ะ สะพานที่เรามา เสร็จแล้ว เขากำลังต่อสะพานนู้นเราอยู่อันนู้น
ตอนนี้ก็เข้ามาทางชุมพรแล้ว ผมเคยมาถ่ายคลิปเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับ ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาแถวๆนี้นะ มาดูเขาทำสะพานรถไฟนะครับตรงแถวนี้แหละ เขามีการนำเครนมาต่อชิ้นส่วนสะพาน
แล้วเนี่ยเรา
ก็เป็นชิ้นส่วนโครงเหล็ก ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสะพานที่รถไฟผ่านมาเมื่อสักครู่ ตอนนี้มาถึงสถานีนาชะอัง นี่นะครับอาคารเก่ามากๆเลยนะ เป็นอาคารเล็กๆนะครับเป็นอาคารเรียกว่าอาคารเดิมๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่กันมาเรียกว่า บางหลังก็เป็น100 ปีนะ ที่อยู่ได้เพราะปรับปรุงมาเรื่อยๆนะครับมีซ่อมแซมไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นอาคารใหม่ ตรงนี้ก็มีแบบชั้นเดียวนะครับแบบ2ชั้นแต่ส่วนใหญ่การออกแบบดีไซน์นะครับกลมกลืนกันหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น1ชั้น2ชั้นนะครับ แล้วก็แต่ละสถานีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ออกแบบ ให้กลมกลืนกันหมดเลยบางทีก็ดูไม่เหมือนกันนะทรงอาจจะไม่เหมือนนะครับแต่ว่ามองดูแล้วคล้ายๆกันหมด ตอนนี้ตามบ้านเรือนนะครับก็เปิดไฟแล้วนะเพราะว่าพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่จังหวัดชุมพรแล้วนะครับ ก็เดินทางจากกรุงเทพเนี่ยก็น่าจะร่วม 500 กิโลเมตรนะ ก็ถือว่าเป็นเส้นทางก่อสร้างรถไฟทางคู่ที่ยาวสายหนึ่งเลยนะครับ นครปฐมชุมพร ก็มีโอกาสนะครับ จะพาชมรถไฟทางคู่ใน เส้นทางอื่นนะครับ นอกจากสายใต้ ส่วนใหญ่แล้วก็จะทำคลิปอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับสำหรับช่อง VNP มีเรื่องเล่า แต่ว่าถ้ามีโอกาสเนี่ย ผมก็จะเดินทางออกมานะครับทำคลิป ต่างจังหวัดนะก็ไปหลายจุดเหมือนกันนะครับ อย่างหนองคายก็เดินทางไปเหมือนกันนะครับ ไปทำคลิปในจังหวัดหนองคาย ไปทำเกี่ยวกับสายไฟลงดินต่างๆเนี่ย ก็เหมือนพาท่านผู้ชมนะครับ มาท่องเที่ยวดูบรรยากาศ พามานั่งรถไฟนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศในการทำคลิปในกรุงเทพ ตอนนี้ก็มาถึง ใกล้ๆสถานี ชุมพรแล้วนะครับ ยังไง ต้องสวัสดีทิ้งท้ายกันนะครับสำหรับท่านที่รับชมมาจนจบเลยนะ อันนี้เป็นคลิปที่ 6 ของผมนะครับ ในชุดการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้นครปฐมชุมพรนะครับระยะทาง 420 กิโลเมตร ยังไงแล้วถ้าไม่ได้ชมคลิปเก่าๆนะครับ ผมจะทำลิงก์ไว้นะ ทั้งหมดมี 6 ชุดด้วยกันนะครับจากนครปฐมจนถึงชุมพร ตอนนี้ผมมาถึงสถานีชุมพรแล้ว ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ